แล้วก็พอถามเข้าไปพอเดินเข้าไปถามอีกรอบนึงเขาบอกว่าผู้โดยสารคะมันแบบมันผิดเยอะเกินไปอะไรเงี้ยผู้โดยสารอ่ะอาจจะต้องรอต้องไปถามต้องไปบอกที่บริษัทต้องไปบอกที่ศูนย์ใหญ่เขาต้องไปบอกที่ศูนย์ใหญ่เขาว่าตอนนี้ศูนย์ใหญ่ปิดแล้วผู้โดยสารสะดวกเดินทางพรุ่งนี้ไหมคะ
แล้วทำยังไงถึงได้ไป
ดิฉันก็ช็อกฉันก็คุยกับพี่พีทอยู่แล้วเขาบอกว่าพี่ก็ผิดแล้วพี่พีทอะจองตั๋วมาแบบตั้งเท่าไหร่แล้วนึกออกปะ จองมาตั้งเท่าไหร่แล้วเขาไม่พลาดอยู่แล้วเขาไม่ใช่คนสับเพร่าพี่พีทด้วยพื้นฐานเขาอะเขาไม่ใช่คนสับเพร่าอย่างฉันถ้าเกิดอย่างฉันอะยังอาจจะรู้สึกว่า
ไหนไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยสนุก
โอ้เองว่าผิดจริง
จองผิดหรืออะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าแล้วพี่พีก็คุยเขาบอกว่าอ้าวแล้วผู้โดยสารนะไม่เอะใจเหรอคะตอนที่จองแล้วชื่อมันออกนามสกุลมันออกมาไม่ครบใครจะไปรู้
ถ้ามันว่า
ไม่ในตั๋วมันชอบเป็นแบบ
<laughs> นึกออกปะ
แสบมือจะไป
ย่อๆมาให้
เขาบอกว่าไม่ถ้าย่อจริงๆก็สุดท้ายก็จะเป็นแค่ตัวสุดท้ายตัวเดียวที่ขาดหายไปเขาบอกอย่างนี้
ลูกหมา ลูก กดนะทุกคน
เจ็ดขึ้นไปประเทศเอาอะไรบินกี่ประเทศมาใช่แล้วพี่พีทอ่ะเขาไม่ใช่คนสับเพร่าจริงๆไม่ใช่คนสับเพร่าที่จะแบบจองสุ่มสี่สุ่มห้านึกออกไหมเขาไม่สับเพร่า พี่พีทก็เลยบอกว่าเขามีวิธีให้หนูไปรอเขาแป๊บหนึ่งแล้วฉันก็ยืนเป็นปัญญาอ่อนอยู่ตรงนั้นแล้วเฟิร์นอ่ะมา3คนใช่ไหมจูนก็เลยบอกว่าอะไรนะไปดูเจ้น <laughs> ไปดูพี่สาวหน่อยใช่ไหม
เออ ไปดูพี่สาวเลยพี่สาวยืนนานมากเลย
ไปดูพี่สาวหน่อย พี่สาวยืนเป็นปัญญาอ่อนอยู่ตรงนั้นนึกออกปะ เสร็จเขาก็เลยมาพอมา ไอ้เฟิร์นก็มาแล้วก็บอกว่าเฟิร์นจะเดินเข้าไปนี่บอกว่าเฟิร์นเฟิร์นอย่าเพิ่งแล้วเฟิร์นบอกว่าจริงๆมันมีเปลี่ยนชื่อได้นะเจ๊
เออมันเปลี่ยนชื่อได้ไง
มันเปลี่ยนชื่อได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อะไรต่อวะฉันเป็นคนเล่าเรื่องอะไรไม่ได้เลยเพราะฉันความจำสั้น
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยนะ
อ๋อ
พีกอะ
แล้วเขาบอกว่า เนี่ยพี่ช่วยนะ
พี่ปังมานุ่งมา
ทำเสีย คือแม้นะเขาใส่แต่แบบรู้แล้วว่าตาแข็งว่าพี่ช่วยนะเพราะว่าฉันก็
ครับ
ถือว่าช่วยนะอันเนี้ย
ตาแข็งเหมือนกันแล้ว ถือว่าช่วยก็จ่ายมา 2,500 แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อให้ รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในระหว่างนั้น เป็นคติของ JP ที่บอกว่าถ้าเงินไม่ใช่ปัญหาก็เอาเงินแก้ปัญหาซะแต่พีซื้อตั๋วใหม่ และทั้งไปกลับ แล้วบอกว่า
เรียบเลย
แล้วหนูจะเอายังไงนี่บอกว่ามันตาแข็งใส่หนูไม่พีทเราก็เปลี่ยนเรา
ฟังคุณพูด
2,500 เดี๋ยวเราไป refund เอาเงินคืนแล้วกัน
กด
พี่พีคือเลิศ <laughs> ฉันเลยรู้สึกว่ารักแฟนฉันอีกประมาณ
ใช่จริง
80% รักเพิ่มขึ้น
ใช่ไหม10 นาทีอะ
10 นาทีบอกว่าขอ10 นาที10 นาทีนั้นคือไปจองตั๋วใหม่
คุณเข้าไลฟ์อยู่นะทุกคน
เลิศปะเลิศ ที่หนีบผมเหรอเอาแล้วที่ม้วนผมได้ไหมเฮ้ยฉันเอาที่หนีบผมไปขาย
แดดไปแล้ว
ดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน เอ็นดูพี่พีเลิศปะพี่พีก็คือเลิศ